ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เส้นทางแห่งความร่ำรวยของบรรดาเศรษฐีทั้งหลายนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่เกิดขึ้นจากการที่คนเหล่านั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต แล้วมุ่งเดินตามเป้าหมาย เช่น เป้าหมายคือต้องเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรสักอย่าง และธุรกิจนั้นต้องประสบความสำเร็จ จากนั้นก็ใช้ความขยันหมั่นเพียรและพยายามหาทางไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งเป้าหมายของแต่ละคนอาจเหมือนหรือแตกต่างกันไป แต่จะไปถึงเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคน ดังนั้นการมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีการวางแผนที่ดีจะช่วยให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น เลือกอาชีพที่ใช่สำหรับตัวเอง อาชีพที่ใช่อาจไม่ใช่อาชีพที่เราอยากทำมากที่สุด แต่อาจจะเป็นอาชีพที่เราสามารถทำได้ดีที่สุด ดังนั้นควรเลือกอาชีพที่ตัวเองมีความถนัด และใช้ทักษะที่มีอยู่ทำมันออกมาให้ดี เช่น หากชอบซ่อมรถ ก็เลือกเปิดอู่ซ่อมรถ จงเรียนรู้เทคนิคต่างๆ จากอาชีพเหล่านั้น เพื่อเพิ่มทักษะ พัฒนาตัวเอง และสร้างความพอใจให้กับลูกค้า แล้วรายได้ก็จะตามมา ทำงานเพื่อสร้างทักษะ คนทั่วไปมักจะเปลี่ยนงานและต้องการรายได้ที่ดีกว่า แต่คนรวยจะรู้ว่าการทำงานไม่ใช่แค่ทำเพียงเพราะต้องการรายได้เท่านั้น แต่พวกเขาจะมุ่งทำงานเพื่อพัฒนาทักษะที่จะช่วยให้กลายเป็นคนรวยได้ในอนาคต เช่น เป็นพนักงานขายเพื่อให้เข้าใจเรื่องการค้า หรือเป็นพนักงานบัญชีเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชี ซึ่งคนรวยจะคิดเสมอว่าการทำงานเป็นการเรียนรู้และเพิ่มทักษะที่จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เพราะคำว่ารวยไม่ได้หมายความว่ามีเงินมากมาย แต่ต้องมีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการเงินเหล่านั้นให้งอกเงยขึ้นมาได้ด้วย เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองตกเทรนด์ พวกเขาจะพยายามศึกษาและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อช่วยให้ตัวเองเก่งขึ้น พร้อมพัฒนาขึ้นในทุกๆด้าน และมักจะนำสิ่งเหล่านั้นไปปรับใช้ในการทำงานเพื่อให้ได้ประโยชน์งอกเงยขึ้น ซึ่งจะต่างจากคนทั่วไปที่ไม่ค่อยศึกษาสนใจหาความรู้เพิ่มเติม เพราะคิดว่ายังไม่อยากเรียนรู้ ไม่อยากขวนขวายในตอนนี้ ดังนั้น หากอยากประสบความสำเร็จในชีวิต จงพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของตนเอง เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย คนรวยมักจะมองหาช่องทางหาเงินเข้ากระเป๋าอยู่ตลอดเวลา และมักจะไม่นิยมใช้เงินไปกับสิ่งของที่ไม่สร้างมูลค่าเพิ่ม แต่คนเหล่านี้มักจะลงทุนในสินทรัพย์ที่ช่วยเพิ่มรายได้ และจะควบคุมรายจ่ายให้ต่ำกว่ารายได้อยู่เสมอ เช่น หลายคนอาจเลือกใช้รถเก่า ไม่ซื้อรถใหม่ แม้ว่าจะมีกำลังซื้อได้ก็ตาม แต่พวกเขาจะเลือกดูแล บำรุงรักษา และใช้รถคันนั้นให้คุ้มค่าที่สุด จะซื้อรถใหม่เมื่อจำเป็นจริงๆเท่านั้น ใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หาได้ คนรวยจะรู้จักวางแผนและมีวินัยทางการเงิน ซึ่งลักษณะนิสัยที่เด่น และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคนรวย คือการใช้จ่ายที่น้อยกว่ารายได้ และมีวินัยในการใช้จ่าย เพราะสองอย่างนี้จะช่วยทำให้มีเงินเก็บมากขึ้น เช่น มีรายได้ หนึ่งพัน บาทต่อวัน ใช้เพียง สามร้อย บาท ก็จะมีเงินเหลือเก็บตั้ง เจ็ดร้อย บาท ซึ่งจะสามารถสร้างฐานะได้เร็วขึ้น การมีรายได้เท่าไหร่ก็ใช้หมด จึงไม่ใช่วิถีของคนรวยอย่างแน่นอน อิสรภาพทางการเงินสำคัญกว่าฐานะทางสังคม คนทั่วไปมักจะยกเอาฐานะของตนเองมาเปรียบเทียบกับคนอื่น เพื่อสร้างความกดดันให้กับตัวเอง และพยายามมีบ้าน มีรถ หรือมีสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะทัดเทียมกับคนอื่น โดยยอมแบกรับภาระหนี้สินที่เกินตัวไว้ เพื่อให้สังคมยอมรับ ซึ่งจะต่างกับเศรษฐีที่มักใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่เอาคำพูดของคนอื่นมากดดันตัวเอง พวกเขาจะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน และไม่สร้างหนี้สินมาเป็นปัญหา ฉุดรั้งการใช้ชีวิตของตัวเอง หรือหากจะมีหนี้สิน พวกเขาคิดเสมอว่าต้องเป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ของเรา และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมขอฝากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง มิสเตอร์ Happy เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ติดตามคลิปดีๆจากเราได้ใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ